สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 205 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกๆท่านที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเข้ามาแล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่โดเนทสนับสนุนและก็ต้องขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่พระเอกของเรานะครับจีเทียนเต้าและเราลูกศิษย์นั้นได้มาถึงยังเจดีย์ลอยฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้เจียงอาเฉียนก็ได้โผล่หัวออกมาพร้อมกับทักทายลู่โจนะครับ ลู่โจเหลือบมองเขาอย่างใจเย็นตัวเขาในตอนนี้ยังคงเอามือไขว้หลังเช่นเดิมและพูดขึ้นในทันทีว่า ความอดทนของข้าเองก็มีจำกัดเหมือนกันนะเมื่อได้ยินแบบนั้นแหละครับทั่วทั้งตัวของเจียงอาเฉียนก็ได้สั่นไปทั่วทั้งตัวเอาล่ะงั้นข้าจะรีบลงไปเดี๋ยวนี้เห็นไหมข้าน่ะเชื่อฟังพวกท่านจริงๆเจียงอาเฉียนได้กระโดดลงมานะครับไปยังศาลาที่ใกล้ที่สุดท่านผู้อาวุโสพวกเราจะ ทุกคนได้เดินตรงไปยังศาลาแห่งหนึ่งนะครับเจียงอาเฉียนในตอนนี้กำลังยุ่งอยู่กับการใช้แขนเสื้อเช็ดมานั่งทั้งหมดเพื่อให้ลู่โจนั้นได้มานั่งนั่นเองเชิญตั้งก่อนเถิดท่านผู้อาวุโสจีลู่โจไม่ได้ลังเลแม้แต่น้อยนะครับตัวเขาได้นั่งลงในทันทีในตอนแรกเจียงอาเฉียนนั้นตั้งใจที่จะนั่งตรงข้ามลู่โจแต่เมื่อตัวเขาเห็นสายตาของลู่โจนะครับ เจียงอาเฉียน ก็ได้เลือกที่จะยืนเคียงข้างแทนตัวเขาในตอนนี้ไม่มีอะไรที่จะพิงดูไม่มีอะไรที่จะพิงด้วยซ้ำไปเสาทั้งหมดล้วนแล้วแต่ถูกหมิงซื่ออินตวนหมู่เซิงและจวนเอ๋อนั้นจับจองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วลู่โจเห็นวิวทิวทัศน์ที่อยู่ตรงหน้าก็ไม่ได้รู้สึกโกรธอะไรนะครับดวงตาของเขาได้เหลือบมองเจียงอาเฉียนอยู่เจียงอาเฉียนเห็นแบบนั้นได้พูดขึ้นในทันทีว่า ท่านผู้อาวุโสได้โปรดเถอะได้โปรดหยุดใช้สายตาแบบนั้นจ้องมองข้าสักทีข้าเองก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะลู่โจรูปเขานะครับก่อนจะพูดออกมา เอาล่ะพูดในสิ่งที่เจ้าต้องการที่จะพูดมาซะวันนี้เจ้านัดข้ามาเพื่ออะไรกัน เจียงอาเฉียนไม่รอช้านะครับได้ทิ้งท่าทีทั้งหมดก่อนที่จะรวบรวมความกล้าและได้นั่งลงตรงหน้าลู่โจจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่า เรื่องแรกที่ข้าอยากจะขอบคุณนั่นก็คือเรื่องที่ท่านนั้นได้ช่วยลีจิงยี่ให้กับข้าท่านผู้อาวุโสจี พระเอกของเรานะครับถามขึ้นในทันใดว่าเฮ้ ลีจิงยี่เป็นผู้หญิงของเจ้าอย่างนั้นเหรอ เปล่าเปล่าเปล่านางเป็นเพื่อนข้าเอง แล้วเจ้ามีแผนจะตอบแทนเรื่องนี้ยังไงล่ะลู่โจได้รีตาลงนะครับเพื่อจับจ้องไปที่เจียงอาเฉียนราวกับว่าเจียงอาเฉียนนั้นเป็นเพียงแค่เหยื่อ เจียงอาฉีนั้นได้แต่กลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ตัวเขาสั่นไปทั่วทั้งตัวนะครับหลังจากนั้นเขาได้หยิบกล่องใบหนึ่งออกมาและวางไว้บนโต๊ะทุกคนต่างจ้องไปที่กล่องใบนั้นวันนี้ช่างเป็นวันที่แสนประหลาดทุกคนได้แต่มอบกล่องให้แก่กันและกันวันนี้นั้นก็คงจะเป็นกล่องที่3แล้วนะครับถ้านับไม่ผิดกล่องของเจียงอาเฉียนนั้นดูสวยงามเกินกว่าสิ่งไหนเชิญท่านผู้อาวุโสจีเปิดเถอะ ลู่โจได้โบกแขนนะครับก่อนที่จะยกกล่องขึ้นมาเอ๋เศษเสี้ยวจากฟากฟ้างั้นเหรอของที่อยู่ภายในกล่องนะครับล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่พระเอกของเรานั้นกำลังตามหาอยู่มันคือหนึ่งในชิ้นส่วนของเศษเสี้ยวจากฟากฟ้านั่นเอง ชิ้นส่วนชิ้นนี้มันดูโค้งงอและสะบักสะบอมกว่าชิ้นที่ตัวเขาได้ครอบครองมาในตอนแรกมากลู่โจได้เหลือบมองที่เมนูภารกิจในระบบนะครับบัดนี้นั้นมันก็ได้เพิ่มสาระขึ้นมาจาก1/8เป็น2/8เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อหมิงซื่ออินตวนมู่เซิงหยวนเอ๋อเห็นเศษเสี้ยวแห่งฟากฟ้าต่างก็รู้สึกประหลาดใจดูเหมือนว่าเจียงอาเฉียนนั้นจะมีความสามารถที่เหนือคาดหมายไอ้หมอนี่มัน มีดีนะครับและรู้ดีทุกครั้งเลยว่าพระเอกของเราต้องการอะไรและมันนั้นมักจะหามาได้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมเสมอๆเจียงอาเฉียนได้พูดขึ้นนะครับว่านี่คือสิ่งที่เขานั้นได้มาจากโกดังของพระราชวังในตอนที่ตัวเขานั้นไปเยือนที่นั่นครั้งแรกตัวเขาได้พบเข้ากับเศษเสี้ยวแห่งฟากฟ้าชิ้นนี้ทิ้งเอาไว้ ในตอนแรกเขาไม่ได้คิดว่ามันจะวิเศษวิโสอะไรแต่เมื่อได้ยินว่าผู้อาวุโสจีกำลังมองหาสิ่งนี้อยู่ตัวเขาก็เลยกลับไปที่โกดังนะครับของพระราชวังเพื่อหยิบเศษเสี้ยวชิ้นนี้มาให้กับ ผู้อาวุโสจีเทียนเต้านั่นเอง แต่ถึงแบบนั้นมันก็แค่เศษเสี้ยวอยู่ดีแม้ว่ามันจะเป็นเศษเสี้ยวแต่มันก็สามารถใช้ได้เป็นอาวุธอย่างง่ายดายมันมีพลังในการเจาะทำลายม่านพลังป้องกันหนำซ้ำยังทำร้ายศัตรูในยามคับขันได้อีกด้วยเจียงอาเถียนได้อธิบายลู่โจพยักหน้านะครับก่อนที่จะเก็บเศษเสี้ยวแห่งฟากฟ้าไปติงได้รับเศษเสี้ยวจากฟากฟ้าคุณได้รับรางวัลแต้มบุญ100แต้ม การที่พบของชิ้นนี้อยู่ที่โกดังของทางพระราชสำนักนะครับเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจจริงๆนี่ถือว่าเป็นลาภลอยสินะหมิงซื่ออินและตวนมู่เซิงได้ หมิงซื่ออินและตวนมู่เซิงได้สังหารกบฏทั้งเมืองที่อันหยางนะครับ เพราะแบบนั้นลู่โจเองก็ได้แต้มบุญมาด้วยในขณะนั้นตอนนี้เขาที่มายังศาลที่แห่งนี้นะครับได้ไปเกือบ 2,000 แต้มบุญแล้วลู่โจได้ถามออกมาแล้วเยี่ยนซานอยู่ที่เจดีย์ลอยฟ้าหรือเปล่าเยี่ยนซานที่พระเอกกำลังตามหาอยู่นั้นเขาจะอยู่ที่นี่หรือเปล่าเจียงอาเฉียนตอบกลับไปพร้อมกับรอยยิ้ม เรื่องนี้ข้าเองก็สงสัยเช่นเดียวกันกับท่านทุกๆคนต่างก็บอกว่าศิษย์ของจินจิงซานอย่างซือวูยานั้นได้ทิ้งสมบัติชิ้นหนึ่งเอาไว้ที่เจดีย์ลอยฟ้าสมบัติชิ้นนั้นก็คือถุงมือไหมยักษ์ถุงมือไหมยักษ์เป็นของที่เยียนซานชอบมากกว่าสิ่งใดเดิมทีสิ่งนี้นั้นตกอยู่ในมือของสำนักหยุนสำนักเตียนและสำนักลั่วเยียนซานมักจะภูมิใจในความสามารถการเป็นหัวขโมยของตัวเองมาโดยตลอด แต่ถึงแบบนั้น หมอนั่นมันกลับไม่สามารถขโมยของชิ้นนี้มาได้ ข้าคิดว่าตอนแรกภายใต้แผนการนี้ของซือวู่หยานึกว่าท่านผู้อาวุโสอยู่เบื้องหลังเสียอีกลู่โจไม่ได้ปฏิเสธนะครับตัวเขาพยักหน้าอย่างตรงไปตรงมาเพราะก่อนหน้านี้พระเอกก็ได้สั่งให้หมิงซื่ออินส่งจดหมายให้ในส่วนของซือวู่หยาจัดการให้ เจียงอาเฉียนเห็นแบบนั้นได้แต่เกาหัวนะครับตัวเขาพูดอะไรไม่ออกลู่โจจ้องไปที่เจียงอาเฉียนก่อนจะพูดขึ้น แล้วทำไมเจ้าถึงเรียกข้ามาที่นี่กัน ข้าน้อยไม่กล้าข้าไม่เคยกล้าแม้แต่จะคิดเจียงอาเฉียงนะครับตอบก่อนที่จะยืดหลังตรงหมิงซื่ออินคนอื่นๆนะครับเห็นแบบนั้นต่างก็พูดไม่ออกการพบกันกับเจียงอาเฉียนในตอนนี้กินเวลาไปกว่าครึ่งวันแล้วและเมื่อได้พบกันชายคนนี้กลับไม่พูดเข้าเรื่องสักที ท่านผู้อาวุโส ข้านั้นอยากจะรู้ว่าท่านน่ะเลือกฝ่ายไหนกันแน่ เจียงอาเฉียนได้โบกมือนะครับในตอนนั้นเองก่อนกรวดจำนวนหนึ่งก็ได้บินเข้าไปที่ เบื้องหน้านะครับ และแล้วเขาก็เริ่มพูดขึ้นนี่คือองค์ชายลำดับที่1ส่วนนี่คือองค์ชายลำดับที่2และนี่คือองค์ชายลำดับที่3ไม่สิลำดับที่3เนี่ยไม่ต้องนับก็ได้จากนั้นก็เป็นองค์ชาย4องค์ชาย5และท่านหญิงเจต ลู่โจได้เหลือบมองก้อนกรวดทั้ง5ที่อยู่บนโต๊ะนะครับในตอนนั้นเขาก็พูดออกมาอย่างไม่แยแสว่ามาที่พูดต่อมา เจียงอาเฉียนได้พูดต่อไปนะครับข้าไม่คิดว่าท่านจะเลือกอยู่ฝ่ายองค์ชายหนึ่งอย่างแน่นอนเพราะท่านไม่เคยพบเขามาก่อนส่วนองค์ชายสอง อย่าง ส่วนองค์ชายคนที่สองอย่างม่อลี่ต่างก็มองหน้ากัน องค์ชายคนที่สอง อย่างม่อลี่ต่างก็มองเห็นท่านเป็นเสี้ยนหนามองค์ชายองค์ที่สี่เองก็ถูกเนรเทศไปยังดินแดนที่ไกลแสนไกลและยังไม่ได้รับการอภัยโทษกลับมาองค์ชายห้าเองเป็นเพียงคนที่อ่อนโยนและอ่อนแอมากที่สุดแต่ถึงแบบนั้นเขากลับไม่มีค่าอะไร และท่านหญิงเจตเองก็เคยดูหมิ่นจินทิงซานมาก่อนเอ๊ะดูเหมือนว่าท่านจะไม่มีทางเลือกเลยสินะท่านผู้อาวุโสเช่นนั้นตราบใดที่ท่านไม่เข้าไปยุ่งเรื่องเกี่ยวกับพระราชวัง ของพระราชสำนักท่านก็คงจะไม่ลำบากอะไรแน่ เจียงอาเฉียนนะครับได้ใช้ความคิดของตัวเองวิเคราะห์ตัวเลือกทั้งหมดก่อนที่จะเลือกทางออกให้กับลู่โจเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเห็นแบบนั้นต่างก็พูดไม่ออกนะครับมันไม่ยอมบอกตรงๆเลยว่ายังไงซะพระเอกก็คงจะต้องเลือกอยู่ฝ่ายมันอะไรประมาณนั้นนั่นเองพระเอกได้แต่ลูบเขานะครับก่อนที่จะพูดออกมาในที่สุด พระราชสำนักในตอนนี้นะตกอยู่ในความวุ่นวายอย่างนั้นเหรอเจียงอาเฉียนได้แต่ถอนหายใจออกมาอย่างหมดหนทางนะครับเฮ้อพลังอำนาจของพระราชสำนักในตอนนี้กำลังรั่วไหลออกไปที่ด้านนอกเมื่อนั่นหยางถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างชั้นดี เอ๋เจ้าน่ะออกจากพระราชสำนักมาแล้วนี่เหตุใดกันเจ้ายังต้องสนใจและยุ่งเรื่องเมืองอันหยางด้วยลู่โจได้ถามสวนกลับไป เจียงอาเฉียนได้เอามือกุมหัวนะครับก่อนที่จะตอบกลับมาอย่างที่ข้าได้เคยพูดไป หลี่จิงยี่ถือเป็นสหายของข้าเพราะแบบนั้นข้าจึงมิอาจนิ่งดูดายปล่อยให้นางตายได้ ถ้าหากหลี่จิงยี่ตายเหวยสู้ยานเองก็จะต้องตายไปด้วยกองทัพหลวงทั้งสามก็คงต้องขาดผู้นำเมื่อถึงตอนนั้นองค์ชายคนที่สองต้องปลดปล่อยความโกรธเกรี้ยวออกมาจนทำให้ราชวงศ์ทั้งหลายต้องหายสาบสูญไปเป็นแน่ และเมื่อถึงตอนนั้นโลกทั้งใบตกอยู่ในความวุ่นวายแน่นอนข้าคิดว่า เจ้าน่ะเหมาะสมที่สุดแล้วที่จะอยู่บนบัลลังก์จักรพรรดิลู่โจได้พูดออกมาเมื่อเจียงอาเฉียนได้ยินแบบนั้นเขารีบโบกมือตอบกลับในทันที ไม่ตัวข้ามันไม่ได้ทะเยอทะยานที่จะขึ้นครองราชย์อะไรแบบนั้นหรอกสิ่งที่ข้าโหยหานั้นมันก็เป็นอะไรที่แสนจะเรียบง่ายและง่ายได้เหลือเกินข้าต้องการมีชีวิตอยู่และต้องการที่จะได้พบดาบสวยๆงามๆเยอะแยะมากมายก็แค่นั้นหมิงซืออินหยวนเอ๋อนะครับอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาดังๆสุดท้ายแล้วคนคนนี้ก็ไม่ใช่คนที่น่านับถือแต่อย่างใด ลู่โจเหลือบไปเห็นดาบในอ้อมแขนของเจียงอาเฉียน นั่นน่ะเหรอคีตะมังกรสินะใช่แล้วนี่คือหนึ่งในสุดยอดแห่งดาบนะครับของ นิยายของ ไอเนี่ยครับเรื่องนี้เนาะดาบคีตะมังกรที่ก่อนหน้านี้พระเอกเคยหยิบยื่นข้อเสนอให้กับเจียงอาเฉียนนั่นเองเจียงอาเฉียนรีบถอยหลังกลับในทันทีนะครับแต่ถึงแบบนั้นมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรตัวเขาในที่สุดก็ได้วางคีตะมังกรลงบนโต๊ะตัวเดิมเพื่อให้พระเอกได้เชยชม ฝักของมันนะครับถูกห่อหุ้มไว้ด้วยผ้าพื้นหนึ่งและเมื่อแก้ผ้าออกลวดลายมังกรที่ถูกสลักเอาไว้อย่างวิจิตรสวยงามได้เปิดเผยกับทุกคนได้เห็นฝักดาบคีตะมังกรชิงดาบที่ถูกชักออกมานะครับเปล่งประกายสว่างไสวนี่มันดาบสุดยอดดาบชัดๆเจียงอาเฉียนนั้นชื่นชมดาบเล่มนี้เป็นอย่างมากนะครับดวงตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจ มันนั้นบอกได้อย่างดีว่าตัวเขาหลงไหลในดาบเล่มนี้มากแค่ไหนท้ายที่สุดแล้วสามผู้คลั่งไคล้แห่งดาบก็ยังคงเป็นผู้คลั่งไคล้แห่งดาบอยู่วันยังค่ำดาบที่ดีสินะพระเอกของเราพยักหน้าเห็นด้วย เจียงอาเฉียนก็ได้ตอบกลับมาใช่แล้วท่านผู้โสข้าเองก็คิดแบบนั้นข้าไม่เคยเห็นดาบเล่มนี้ดาบเล่มใดที่ดีเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิตแล้วมันคมไหมลู่โจได้ถามออกมา ความคมของมันน่ะเหรอเจียงอาเฉียนได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ภาคภูมิใจในการทดสอบความคมข้าได้สูญเสียอาวุธระดับ ที่ใกล้เคียงกับอาวุธระดับสวงสวรรค์ของตัวเองทั้งหมดไปอาวุธระดับปฐพีอาวุธระดับโลกนั้นเมื่ออยู่ต่อหน้าดาบคีตะมังกรเล่มนี้นั้นมันไม่ต่างอะไรจากขยะไร้ค่าเอ๋งั้นเหรองั้นก็ดีแล้วลู่โจได้โบกมือขึ้น ดาบที่งดงามและดูละเอียดอ่อนนะครับได้ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของตัวเขาในที่สุดอาวุธนิรนามก็ได้ออกมาพร้อมกับแสงจางๆมันปกคลุมไปด้วยพลังงานเจียงอาเฉียนเห็นแบบนั้นนะครับมันรู้ได้ทันทีว่าพระเอกคิดจะใช้อาวุธนิรนามของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะทดสอบความแข็งแกร่งของคีตะมังกรเขาจึงไม่รอช้านะครับเจียงอาเฉียนมันรีบเก็บดาบคีตะมังกรไปในทันทีหลังจากนั้นตัวเขาก็หัวเราะออกมาก่อนจะพูดขึ้นเอ๊ใจเย็นๆนะท่านผู้อาวุโสไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นหรอกถ้าหากอาวุธทั้งสองชิ้นหักไปข้าว่ามันจะไม่คุ้มเอาเปล่าๆเฮ้อลืมมันไปซะเถอะลู่โจก็ไม่ได้บังคับเจียงอาเฉียน ลู่โจลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆนะครับก่อนที่เอามือไขว้หลังและจ้องไปที่เจดีย์ลอยฟ้าในตอนนั้นเองมีผู้ฝึกยุทธกลุ่มหนึ่งนะครับได้ลอยไปบนอากาศพวกเขาทั้งหมดไปที่เจดีย์ลอยฟ้าเพื่อที่จะพิสูจน์ ในส่วนของด่านทั้ง9นั่นเองเจียงอาเฉียนได้ลุกขึ้นยืนนะครับและพูดขึ้นเฮ้เฮ้พวกเขามาแล้วเราไปดูการแสดงดีๆกันเถอะหมิงซื่ออินเมื่อเห็นผู้ฝึกยุทธก็ได้พูดขึ้นท่านอาจารย์พวกเขาทั้งหมดมากันเยอะน่าดูท่านอาจารย์อาจจะเปลืองแรงไป ยังไงซะให้สิทธิ์ล่วงหน้าไปก่อนไหมไม่เป็นไรพระเอกส่ายหัว เยียนซานเป็นคนที่ฉลาดแกมโกงนะครับหมิงซื่ออินคงไม่สามารถจับเจ้านั่นได้แน่หากเจ้านั่นปรากฏตัวออกมาย้อนกลับไปเมื่อตอนนั้นเยียนซานสามารถหลบหนีจากทั้ง3สำนักใหญ่ไปได้แม้ว่าจะถูกล้อมก็ตามพลังวรยุทธ์ที่เยียนซานมีอาจจะไม่ได้มากมายนะครับเขาเป็นเพียงหัวขโมยไม่ชอบการต่อสู้ลู่โจนั้นได้หันออกไปก่อนที่จะเดินไปยังทิศทางด้านนอกตัวเขาเดินไปยังเจดีย์ลอยฟ้านะครับผ่านทางที่อยู่ตรงหน้าเมื่อหมิงซื่ออินเจียงอาเฉียนเห็นแบบนั้นก็ได้แต่สงบสติอารมณ์และเดินตามหลังไปในทันที เบื้องหน้านะครับในขณะนั้นก็มีผู้ฝึกยุทธทั้งหลายได้รวมตัวกันที่หน้าเจดีย์ลอยฟ้ามีผู้ฝึกยุทธตั้งแต่ขั้น หนิงสือฟานเฮยไปจนถึงขั้นเสินเถิง มันนั้นเป็นอะไรที่ตั้งตางานอยู่นะครับสำหรับเจดีย์ลอยฟ้ามันกินพื้นที่สูงจนเสียดฝาแต่แล้วก็ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมีข่าวลือว่าดาบสั้นเล่มหนึ่งถูกเก็บไว้ที่ชั้น9ของเจดีย์ลอยฟ้าข้าน่าสงสัยจริงๆว่าใครจะได้มันมา มันก็ต้องเป็นคนที่มีความสามารถที่สุดอยู่แล้วสิใครก็ตามที่มีมันสมองมากที่สุดและสามารถฝ่าฟันอุปสรรคทั้ง9ไปได้คนนั้นจะได้ของล้ำค่าไป ก็เป็น กลุ่มตัวละครผู้ฝึกยุทธนะครับต่างก็หมายมั่นที่จะเฝ้ามองไปที่ ศาลาเจดีย์ลอยฟ้าเพื่อที่จะพิชิตขุมสมบัตินั่นเอง ในขณะนั้นเองนะครับผู้ฝึกยุทธหลายคนก็ได้กระเด็นออกมาจากศาลาลอยฟ้าพวกเขาทั้งหมดได้กระอักเลือดก่อนที่จะล้มลงเหล่าผู้ฝึกยุทธพึ่งที่มาถึงนะครับต่างก็ได้ถอยห่างออกไปเฮ้เฮ้ดูเหมือนว่ามันจะไม่หายพวกเขานะครับไม่ได้รู้สึกเห็นอกเห็นใจกับผู้ท้าชิงที่ล้มเหลวเลยแต่พวกเขานั้นกลับรู้สึกหวาดหวั่นแทน เจียงอาเฉียนส่ายหัวและพูดขึ้นท่านผู้อาวุโสข้าจะบอกความลับกับท่าน บนเจดีย์ลอยฟ้าน่ะไม่มีดาบหรือสมบัติอะไรนั่นหรอกนะแต่บนนั้นน่ะมันมีเศษเสี้ยวแห่งฟากฟ้าต่างหากล่ะที่นั่นมีเศษเสี้ยวแห่งฟากฟ้าทั้งหมดถึง2ชิ้นด้วยกันแม้ว่าเศษเสี้ยวแห่งฟากฟ้าจะไม่ใช่อาวุธระดับสวงสวรรค์แต่ถึงแบบนั้นเศษเสี้ยวฟากฟ้าทั้ง2ชิ้นก็มีความสามารถที่จะล้อมรวมกันใหม่ถ้าหากล้อมรวมเศษเสี้ยวแห่งฟากฟ้าทั้งหมดได้มันจะต้องเป็นอาวุธระดับสวงสวรรค์ อย่างแน่นอนหมิงซื่ออินนะครับได้แต่ขมวดคิ้ว เขานั้นได้มองไปรอบๆก่อนจะพูดขึ้นไม่แปลกใจเลยทำไมว่าผู้ฝึกยุทธทั้งหลายจึงมารวมกันมากมายขนาดนี้ในเวลาเดียวกันนะครับบัดนี้ก็มีหลายคนที่กระเด็นออกมาจากเจดีย์ลอยฟ้าชั้น7และก็ชั้น6นั่นเองเหล่าผู้ฝึกยุทธที่อยู่เบื้องล่างนะครับที่สังเกตการพวกเขานั้นก็ ต่างก็พูดคุยกันนะครับว่าขืนเป็นแบบนี้คงจะหาคนที่ไปถึงชั้น9ไม่ได้แน่เมื่อเห็นแบบนั้นนะครับสีหน้าของเจียงอาเซียนก็เปลี่ยนไปท่านผู้อาวุโสทำไมท่านไม่ลองไปท้าชิงที่เจดีย์ลอยฟ้าแห่งนี้ดูล่ะข้าแน่ใจเลยว่ามันคงไม่ยากเย็นอะไรสำหรับท่านแน่ หากท่านเป็นผู้ลงไปที่เจดีย์ลอยฟ้าแห่งนี้ชั้น9นั้นคงจะไม่เป็นอุปสรรคอะไรสำหรับท่านผู้อาวุโสลู่โจหันไปมองก่อนที่จะตอบกลับ เจ้ามาที่นี่เพื่อที่จะตามหาดาบสั้นที่ว่าอย่างนั้นเหรอ ไม่ท่านเข้าใจข้าผิดแล้ว ในตอนนี้พวกเรากำลังพูดถึงเจดีย์ลอยฟ้าชั้น9ต่างหากล่ะที่นั่นมีเศษเสี้ยวแห่งฟากฟ้า อยู่ถึง2ชิ้นด้วยกันพวกมันล้วนแล้วแต่เป็นสมบัติล้ำค่าอย่างไม่ต้องสงสัยเจียงอาเฉียนหยุดพูดไปกลางคันนะครับ ตอนที่ผู้ฝึกยุทธอื่นๆกำลังจ้องมองเขา ข้าว่าข้าคงจะพูดเสียงดังเกินไปหน่อยแล้ว พวกเจ้าน่ะอย่าได้ถือสาข้าเลยเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็ได้เกิดความโกลาหลในทันที ก็อย่าบอกนะของดีที่ว่าคือเศษเสี้ยวแห่งฟากฟ้าใช่สมบัติที่ว่านั้นคือเศษเสี้ยวแห่งฟากฟ้า ทุกคนต่างก็ดีใจนะครับต่างก็ตกตะลึงทำไมนะเหรอครับสำหรับจีเทียนเต้ามันอาจจะเป็นอะไรที่ดูธรรมดาแต่สำหรับผู้ฝึกยุทธทั่วไปเศษเสี้ยวแห่งฟากฟ้านี้นั้นถือว่าเป็นสมบัติอันยิ่งใหญ่นะครับมันไม่ใช่ อะไรที่จะสามารถมองข้ามได้การที่จะได้อาวุธใหม่นะครับหรือสร้างอาวุธใหม่นั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายดังนั้นผู้ฝึกยุทธทั้งหลายในตอนนี้นะครับต่างก็อยากได้เศษเสี้ยวแห่งฟากฟ้าเพื่อมาแลกเปลี่ยน มันกับอาวุธชิ้นอื่นๆแทนนั่นเองลู่โจได้หันไปที่เจียงอาเฉียนนะครับพระเอกของเรานั้นรู้ทันได้ทันทีว่าไอ้หมอนี่มันตั้งใจที่จะพูดเสียงดังให้คนอื่นได้ยิน เจียงอาเฉียนได้ยักไหล่ก่อนจะพูดออกมาด้วยรอยยิ้มเอาล่ะข้ายอมรับแล้วท่านผู้อาวุโสข้าจงใจทำแบบนั้นเองเจียงอาเฉียนได้ชี้ไปที่กลุ่มผู้ฝึกยุทธนะครับ เจ้าพวกผู้ฝึกยุทธนั้น พวกมันมีแค่จำนวนเท่านั้นแหละ ที่เจดีย์ลอยฟ้าน่ะจำนวนมันไม่ได้ช่วยให้ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้หรอกนะท่านผู้อาวุโสเพราะเช่นนั้นแล้วท่านไม่ต้องเป็นห่วงไปหมิงซืออินได้ฟังแบบนั้นพูดออกมาพร้อมกับรอยยิ้มเฮ้อถ้าหากเจ้าพวกนั้นขึ้นไปบนชั้นสุดท้ายของเจดีย์ลอยฟ้าได้จริง พวกเราก็แค่ตรงไปจัดการกับพวกมันก่อนที่จะยึดเศษเสี้ยวแห่งฟากฟ้ามา นี่สินะคือแผนของเจ้า เอ๊ท่านหมิงซื่ออินท่านนี่ยังคงหลักแหลมเหมือนเดิม เจียงอาเฉียนนะครับได้แต่ยกนิ้วโป้งไปยังทิศทางของหมิงซื่ออิน หมิงซื่ออินไม่ได้ตอบรับหรือว่ายอมรับคำเยินยอแต่อย่างใด ตัวเขาได้ถามออกมา แล้วเจ้ารู้ได้ยังไงกันว่าบนนั้นมีเศษเสี้ยวแห่งฟากฟ้าอยู่หึ พอดีว่าเจ้าของศาลาเจดีย์ลอยฟ้าแห่งนี้เป็นสหายของข้าเองเจียงอาเฉียนได้กางแขนนะครับ และพูดขึ้น หมิงซื่ออินได้ยินแบบนั้น ได้แต่ใช้ความคิดอยู่ภายในใจถ้าหากเจ้านั้นเป็นสหายของเจียงอาเฉียนจริงๆ แล้วทำไมจะให้พวกเราขึ้นไปบนชั้นบนสุดเพื่ออะไรกัน เจียงอาเซียนนะครับเป็นอะไรที่ คนที่คาดเดาความคิดได้ยากแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันในตอนหน้าว่าเขาต้องการอะไรหรือมันจะมีสมบัติอะไรที่แฝงอยู่ อีกนะครับ บนชั้น 9 ของเจดีย์ลอยฟ้าแห่งนี้ แต่ที่แน่ๆมันไม่กล้าโกหกลู่โจนะครับ หรือก็คือจีเตียนเต้าอย่างแน่นอน อย่างน้อยๆก็จะมี เศษเสี้ยวแห่งฟากฟ้านะครับ ถึง 2 ชิ้นด้วยกัน ซึ่งภารกิจก็ได้สั่งให้พระเอกนั้นตามหาให้ครบจน 8 ชิ้น ยังไงพระเอกก็ต้องมีอีเวนท์ที่ขึ้นไปยังเจดีย์ลอยฟ้า หรือไม่ก็อาจจะส่งลูกศิษย์ของตัวเองไปแทน ก็มาเอาใจช่วยในตอนหน้านะครับ แล้วดูเหมือนว่ามันจะมีดาบสั้นหรือมีดสั้นอะไรสักอย่างด้วยที่ มีแฝงอยู่ในนั้น มันจะมีจริงอย่างที่เขาลือกันหรือเปล่า ก็มาหาคำตอบกันในตอนหน้า โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมเนาะ สวัสดีครับ